สวัสดีครับผมวันนี้เราเข้าสู่ Tree of Savior Neverland นะครับผมในวันนี้จะทำความรู้จักกับ Soul Killer หรือ กาเดี้ยน คลาสสามของเราเองแล้วก่อนเข้าเนื้อหาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง orazuwrok ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณครับ ผมมาพูดถึงในสกิล Soul Killer หรือ กาเดี้ยน คลาสสามของเราเองนะครับมาถึงอันดับแรกก็คือ passive ติดตัวครับหรือแกนวิญญาณนะเนี่ยแกนวิญญาณนักรบอมตะนะผมสกิลนี้คือเมื่อ เอช พี เราต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมจะฟื้นฟู เอช พี ทันที และ cooldown ทั้งหมด สอง นาทีนะหรือหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินะครับผมเอ้ยสามนาทีดิแล้วก็ในโหมด Arena หลังโดน damage พิฆาตหรือโดน damage ถึงตายอ่ะเราจะได้รับโทสะนะครับผมค่าโทสะนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายทีนะและได้รับโล่ไม่ดับศูนย์นะคือการตายครับผมเป็นเวลา แปด วินะผม cooldown สาม นาทีนะแล้วก็พออยู่ในช่วงที่เป็นการตายอ่ะเราจะไม่สามารถได้รับการ heal ได้นะและเมื่อเวลาสิ้นสุด เอช พี เราจะเด้งผมเป็นทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็บวกเลือดไปด้วยนี่แล้วแต่เราจะอัพไปนะตอนนี้อัพได้แค่หนึ่งนะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณว่าเป็นโล่เลยแล้วก็เราจะยืนยืนแบบว่ากันตายประมาณ แปด วิจังหวะนั้น damage ได้ก็รัวๆก็ได้ก็ดีครับต่อมาก็เป็นระบำคมดาบพิโรธนะฮะหรือระบำโทสะของเรานั่นเองสกิลนี้ผมเมื่อใช้เราจะได้รับค่าโทสะนะนี่เคลื่อนที่หนึ่งชาร์จสร้าง damage ต่อเป้าหมายรอบๆสูงสุดห้าตัว หากโดนเป้าหมายจะได้รับค่าโทสะหนึ่งแต้มนะครับผมแล้วค่าโทสะเนี้ยเมื่อครบสามนะเราจะเราจะสามารถไป combo กับสกิลอื่นๆได้ครับเนี่ยเห็นปะเนี่ยพอค่าโทสะเต็มเงี้ยเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วพอใช้อ่ะเอฟเฟกต์แต่ละสกิลก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะผมเนี่ยผมเมื่อ เราปล่อยสกิลเนี่ยระบำโทสะใส่มอนใช่ไหมแบบมอนตายอ่ะ ตุ่มเห็นปะเราจะได้ค่าโทสะมาหนึ่งแต้มนะ เอาจริงๆก็ควรพยายามปล่อยเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยห้า ห้าวิปล่อยห้าห้าวิปล่อย เนี่ยเพื่อสะสมมาทำ combo นะต่อไปนะสกิลที่สองฟันสถานโลกนะครับสกิลนี้จะเป็นสกิลลากเป้าหมายเข้าหาตัวนะฮะแล้วก็แล้วก็ล็อกให้เป้าหมายตีเรานะเนี่ยเมื่อเก็บโทสะครบสามอันจะอัปเกรดนะผมจะอัปเกรดสกิลนี้เนี่ยจะเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มระยะการดึงนะครับแล้วก็เสริมด้วยการ stun นะเมื่อศัตรูโดนดึงอ่ะจะติดจะติด stun ใน พี วี พี นะดูนะ ปุ่มเนี่ยเนี่ยมันจะดึงเงี้ยดึงเข้าหาตัวเลย แล้วก็ศัตรูก็จะล็อกมาตีเราแล้วก็จะโดน stun ด้วยบอกเลยว่าอาชีพเนี้ยป่วนใน พี วี พี ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็ถัดมาครับ สกิลอาณาเขตพายุนะครับสกิลนี้คือจะทำ damage รอบๆตัวนะสูงสุดห้าตัวนะผมแล้วก็จะลดความเร็วของศัตรูที่โดนสกิลเนี้ยหนึ่งวินะผมห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะลักษณะสกิลก็จะประมาณนี้นะ นี่ ปะกว้างปะ ค่อนข้างกว้างเลยนะ แล้วก็ slow ศัตรูด้วย แล้วก็ถัดๆมานะครับคือ กระโดดถล่มท้องฟ้า skill นี้คือเหมือน skill ของกระโดดปกติเลยที่กระโดดใส่หาเป้าหมายหรือจุดที่เรากำหนดได้เลยนะ แล้วก็เมื่อเราเก็บโทสะครบสามแต้มอะ skill เนี่ยจะอัปเกรดจะเสริมเมื่อโจมตีอะศัตรูจะกระเด้งฮะหนึ่งวินะ แล้วถ้าหากมีเป้าหมายมากกว่าสอง สองตัวขึ้นไปอะจะเพิ่ม damage ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะพูดง่ายๆคือจะทำให้โดนแรงขึ้นเนี่ยแล้วศัตรูก็จะเด้งด้วยลักษณะ skill ก็จะประมาณนี้นะเนี่ยกระโดดหาศัตรูปั้มอย่างเงี้ย แล้วก็ถัดมาเป็น skill โล่โต้กลับนะ skill นี้ผมก็จะอารมณ์เหมือนโล่ของ Oracle นะผม เมื่อเรากดปุ๊บอะเราจะมีโล่และจะมีการให้โล่ระเบิดนะ ถ้าโล่ระเบิดอะศัตรูที่อยู่รอบๆจะโดน damage ลักษณะเหมือนโล่ Oracle เลย แล้วก็ทำให้เราถึกขึ้นด้วยนะ เนี่ยเนี่ยประมาณเห็นปะเนี่ยโล่จะประมาณนี้เลย เนี่ยแล้วแล้วโล่จะระเบิดแล้วก็จะโดน damage รอบๆลักษณะก็ประมาณนี้นะ ถ้าให้ผมจัดอันดับนะผม พี วี พี อ่ะเต็มห้าตัวเนี้ยผมให้ไปเลยนะห้าเหมาะคลาสสามเนี่ยเหมาะกับ พี วี พี ค่อนข้างสูงมากๆ ถ้า พี วี อี นะผมมองว่าหรือการตีบอสอะผมให้ประมาณสักสามละกันสามละกัน มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเพราะว่ามันจะไม่มี skill ที่ buff ให้ตัวเองถึกขนาดนั้นแบบแบบว่ายืนบอสได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าใน พี วี พี อะยกให้เลยครับ เต็มห้าเลย เหมาะมากๆสำหรับการ พี วี พี นะ ถ้าลงบอสก็ลงได้ตามปกติอะแต่ว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ มันจะบล็อก damage ไม่เยอะเท่ากับคลาสหนึ่งนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ skill passive อะไรเงี้ยมันจะอวยเอนไปทาง พี วี พี ซะมากกว่า อาชีพนี้เลยเหมาะกับการ พี วี พี ครับ ครับผมนี่ก็เป็นการจบรีวิว อาชีพ Guardian คลาสสามนะครับ หรือที่มีชื่อว่า Soul Killer นะครับผมนักฆ่าวิญญาณนะครับผมถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมและมุ่งหน้าสู่ หนึ่งพัน sub นะครับผมขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ